ดูชัดๆ ชานมไข่มุก 1 แก้ว มีกำไรมากแค่ไหน จากสถานการณ์แพร่ระบาดของ COVID -19 ทำให้หลายคนตกงาน ขาดรายได้ และมองหาอาชีพเสริม โดยร้านชาไข่มุกกลายเป็นเทรนด์ลงทุนที่ฮิตมาก ปัจจุบันร้านชานมไข่มุกจับกลุ่มลูกค้าได้หลากหลาย ตั้งแต่ระดับล่าง กลาง ไปจนถึงระดับบน แน่นอนว่าเราจะมาโฟกัสกันเฉพาะกลุ่มที่เป็นตลาดทั่วไปที่เว็บไซต์ ThaiFranchiseCenter มองว่ามีกำลังซื้อจากคนปริมาณมาก ซึ่งการตั้งราคาก็ควรอยู่ในระดับที่คนมองว่าไม่เป็นภาระกับการใช้จ่าย ที่สำคัญหากพัฒนารสชาติให้ดี มีบริการที่ดี มีทำเลที่ดี การเปิดร้านชานมไข่มุกก็ยังน่าสนใจ โดยมีข้อมูลที่ยืนยันในเรื่องนี้จากผลการสำรวจมากมาย ตลาดชานมไข่มุกและการเติบโตในอนาคต คนไทยรู้จักชานมไข่มุกกันเมื่อประมาณ 15 ปีก่อน ความนิยมของชานมไข่มุกไม่ได้มีเพียงในเมืองไทยเท่านั้น ต่างประเทศก็เป็นที่นิยมเช่นเดียวกัน มีการประเมินจาก Ally Market Research ระบุว่าตลาดชานมไข่มุกปี 2016 มีมูลค่าราว 1,957 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราว 62,269 ล้านบาท คาดว่าในปี 2023 จะมีมูลค่าสูงกว่า 3,214 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 102,242 ล้านบาท มีการวิเคราะห์ว่าสาเหตุที่ชานมไข่มุกที่เป็นเทรนด์จากไต้หวัน กลายเป็นที่นิยมในตลาดเมืองไทย เกิดขึ้นหลังจากที่ไฉอิงเหวินขึ้นมาเป็นผู้นำหญิงคนแรกของไต้หวันในปี 2016 หลังจากนั้นก็มีนโยบายดึงดูดนักท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะการให้สิทธิ์ฟรีวีซ่าคนต่างชาติไปเที่ยว ซึ่งนั่นรวมหมายถึงคนไทยด้วยเช่นกัน บริษัทและหน่วยงานต่างๆในไต้หวันก็พร้อมใจกันหยิบชานมไข่มุกมาเป็นเครื่องดื่มประจำชาติ กลายเป็นกระแสว่าไปเที่ยวไต้หวันแล้วต้องไปตามกินชานมไข่มุกร้านดังต่างๆ แม้จะไม่ได้สรุปว่าเหตุผลที่คนนิยมมาจากปัจจัยตรงนี้ แต่ก็น่าเชื่อว่ามีส่วนทำให้เกิดกระแสฮิตติดลมบนดังกล่าว ชานมไข่มุก1แก้วมีอะไรให้ติดใจ มีรายงานการวิจัยระบุว่าการบริโภคชานมไข่มุก 1 แก้วให้พลังงาน 240 ไปจนถึง 360 กิโลแคลอรี่ แบ่งออกเป็นคาร์โบไฮเดรต 45 ไปจนถึง 62 กรัม ไขมัน 0-14 กรัม โปรตีน 0.4 ไปจนถึง 2 กรัม ขึ้นอยู่กับชนิดของส่วนผสมวัตถุดิบ เช่น ครีมเทียม ชนิดของไข่มุก และปริมาณของน้ำตาลที่ให้ความหวาน ขนาดของแก้วชานมไข่มุกที่มีแตกต่างกันไปการบริโภคชานมไข่มุก 1 แก้ว เปรียบได้กับการรับประทานเย็นตาโฟ 1 ชาม ซึ่งให้พลังงาน 326 กิโลแคลอรี่ แบ่งออกเป็นคาร์โบไฮเดรต 41 กรัม ไขมัน 8 กรัม โปรตีน 21 กรัม หรือเปรียบเทียบกับปริมาณน้ำตาลที่ได้รับจากชานมไข่มุกเท่ากับข้าว 3-4 ทัพพี และเนื่องจากสารที่ประกอบในชานมไข่มุกจะประกอบไปด้วยน้ำตาล แป้ง และไขมัน เมื่อเข้าสู่ร่างกายจะถูกดูดซึมได้ทันที ทำให้ผู้บริโภครู้สึกสดชื่น แต่ในทางตรงกันข้ามนั้น ถ้าไม่มีการกิน หรือฝืนต่อความต้องการการรับประทาน ก็จะทำให้เกิดอารมณ์แปรปรวน หงุดหงิดง่าย ถึงผู้บริโภคจะรู้ว่าการรับประทานอาหารที่มีรสชาติหวานนั้นส่งผลเสียต่อร่างกาย แต่ก็ยังมีความต้องการ ดังนั้นจึงควรบริโภคชานมไข่มุกให้พอเหมาะ โดยปกติพลังงานเฉลี่ยของวัยรุ่นชายและหญิง วัยทำงาน จะอยู่ที่ 2,000 กิโลแคลอรี่ โดยเมื่อบริโภคชานมไข่มุก 1 แก้ว 360 กิโลแคลอรี่ จะเทียบเท่ากับพลังงาน 1 ใน 4 ของพลังงานที่ได้รับต่อวัน ซึ่งเป็นอาหารที่ให้พลังงานสูง เทียบเท่ากับอาหารจานเดียว 1 จาน ชานมไข่มุกต้นทุนน้อย แต่ลูกค้าเยอะ มีแฟรนไชส์ให้เลือกลงทุนเพียบ กระแสฮิตของชานมไข่มุกเมืองไทย ส่วนหนึ่งอาจเกิดจากกลยุทธ์ป่าล้อมเมือง แต่ไม่ได้เกิดจากแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่ง หากแต่เป็นหลายแบรนด์ในรูปแบบแฟรนไชส์ที่มีแพ็กเกจลงทุนให้เลือกตามความเหมาะสม ตั้งแต่ราคาหลักพันไปจนถึงหลักหมื่น ประกอบกับกระแสของคนอยากเป็นนายตัวเอง เบื่องานประจำ อยากมีรายได้เสริม ก็มาเลือกลงทุนเปิดร้านชานมไข่มุก ไม่น่าแปลกใจที่ตื่นเช้ามาไปเดินตลาด หากนับจริงๆเชื่อว่าเราจะเจอร้านชานมไข่มุกแบรนด์ต่างๆอยู่กันเรียงราย บางทีนับได้เป็น10เจ้า เมื่อผู้บริโภคเห็นภาพเหล่านี้จนชินตา มองไปทางไหนก็เจอชานมไข่มุก จึงเป็นสินค้าที่หาง่าย ซื้อง่าย ราคาไม่แพง แถมยังมีรสชาติที่อร่อยอีกต่างหาก แบบนี้จะไม่ให้คนไทยติดใจกันได้ยังไงในส่วนของการลงทุนก็ดูน่าสนใจไม่น้อย เฉลี่ยชานมไข่มุกต่อแก้ว ต้นทุนประมาณ 12 ไปจนถึง 13 บาท ขายปลีกแก้วละ 30 ไปจนถึง 55 บาท เท่ากับจะมีกำไรมากกว่า 50% จากราคาขาย หากทำเลดี จะมียอดขายวันละ 200 ไปจนถึง 300 แก้ว จะสามารถสร้างรายได้ประมาณ 150,000 บาท ไปจนถึง 200,000 บาทต่อเดือน หรือต่อให้รายได้ไม่มากขนาดนั้น แต่อย่างน้อยรายได้ต่อวันก็มีขั้นต่ำ 300-400 บาท เฉลี่ยต่อเดือนก็รายได้ประมาณ 10,000 ไปจนถึง 1,500 บาท ถ้าค่าเช่าที่ไม่แพง รายได้ขนาดนี้เหมาะจะเป็นอาชีพเสริม เพิ่มรายได้ หรือใครที่อยากออกมาเปิดร้านแบบเต็มตัว ก็อาจสร้างรายได้ที่ดีกว่านี้ด้วย ไม่นับรวมเรื่องแฟรนไชส์ชานมไข่มุกที่เดี๋ยวนี้มีหลายแบรนด์น่าสนใจ คนลงทุนไม่ต้องหาอุปกรณ์เอง ไม่ต้องเริ่มจากศูนย์ มีสอนสูตรการทำเมนูต่างๆให้พร้อม แฟรนไชส์ชานมไข่มุกน่าสนใจ เช่น บัฟ คามุคามุที โอชายะ คูแบ โมโมชะ ชานมไข่มุกไต้หวัน โนมิชา ชอบชา และมารุชาเป็นต้น วิธีสังเกตว่าคุณกำลังติดความหวานหรือไม่ ข้อมูลน่าสนใจระบุว่าการที่คนดื่มชานมไข่มุกเป็นประจำอาจทำให้เกิดอาการติดความหวาน ซึ่งความหวานเป็นสารที่ทำให้มนุษย์มีความสุข การรับประทานอาหารที่มีความหวานจึงควรให้พอเหมาะพอดี ลองมาเช็คตัวเราสักนิดว่าติดความหวานหรือไม่ 1. มีอารมณ์หงุดหงิดเมื่อไม่ได้รับประทานหวาน เป็นอาการที่สังเกตได้ง่ายที่สุด คือคิดถึงรสชาติของหวานบ่อยๆ และเมื่อไม่ได้สัมผัสรสหวานก็จะเริ่มรู้สึกหงุดหงิด ฉุนเฉียว อารมณ์ไม่ดี และอาการจะหายไปจนกระทั่งอารมณ์ดีเป็นคนละคนเมื่อร่างกายได้รับรสหวาน 2. สามารถรับประทานรสหวานจัดในปริมาณมาก คนปกติหากสัมผัสรสหวานถึงจุดหนึ่งจะรับประทานต่อไม่ได้ มีอาการแสบไส้หรือคลื่นไส้ ซึ่งเป็นสัญญาณเตือนปกติของร่างกายที่ไม่ต้องการรับรสหวานเพิ่ม แต่สำหรับผู้ที่ติดรสหวานจะสามารถรับประทานของหวานจัดเช่น เค้กและขนมหวานปริมาณมากๆ และการดื่มน้ำหวานได้เป็นขวดๆตลอดทั้งวัน 3. อาหารคาวก็ต้องมีรสหวานนำ เช่น การสั่งให้แม่ค้าทำอาหารที่เน้นรสหวาน การรับประทานก๋วยเตี๋ยวและต้องใส่น้ำตาลหลายช้อนชา ในขณะที่คนปกติอาจใส่เพียงช้อนชาเดียว หรือไม่ใส่เลย เพราะน้ำซุปมีรสชาติมาดีแล้ว หากเราเติมเข้าไปอีก อาจเป็นสัญญาณว่าเรากำลังติดรสหวาน หากไล่เรียงดูข้อมูลเหล่านี้จะพบว่าเหตุผลทำให้คนฮิตติดชาไข่มุก เกิดจากรสชาติหวานอร่อย สินค้าหาซื้อง่าย มองไปทางไหนก็เจอ ที่สำคัญเป็นธุรกิจลงทุนไม่มาก แต่โอกาสได้กำไรมีสูง ธุรกิจชานมไข่มุกจึงมีโอกาสที่จะเติบโตเพิ่มมากขึ้น และทุกแบรนด์ก็มีการพัฒนาสินค้าตัวเองให้ดียิ่งขึ้น เพื่อแข่งขันกับคู่แข่งที่มีจำนวนมาก
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ